ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยแม่ ทางคุณนพดลปัทมะแกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ ใครมาพาดพิงแกโดยเฉพาะประเด็นกรณีเรื่องปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยแกบอกเลยว่าแกคือผู้ที่ปกป้องดินแดนเขาพระวิหารนะคะท่าน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แกพูดแบบนี้ค่ะ
คนเดียวกันหรือเปล่านพดลเนี่ย
ใช่ก็เลยเป็นเหตุให้อาจารย์
คนเดียว คนเดียวกับติ๊กเหล่เนี่ยนะ
ใช่ อาจารย์ปานเทพเลยต้องออกมาสวนหน่อยบอกว่าใส่ร้ายตรงไหนใส่ร้ายตรงไหนเอาปากกามาวง
เออ เออ
พูดคุยกันเลยนะคะกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแอน ท่านผู้ชมวิทย์แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์ปานเทพไปใส่ร้ายเขาเหรอครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องการตอบโต้นะครับเพราะว่าผมหลังจากผมแถลงไปในเรื่องสำคัญนะครับว่า
ครับ
คุณนพดลปัทมะตั้งคำถามว่าควรจะเชื่อใครระหว่างสนธิลิ้มทองกุลและคณะที่ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ กับกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็พยายามจะอ้างว่ากรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้มีความรู้ มากกว่า แล้วก็เหมือนกับกำลังจะด้อยค่าภาคประชาชนนะครับ ทำให้ผมเนี่ยต้องเขียนออกมาตอบโต้เป็นหนึ่งชิ้นหนึ่งบทความ
ครับ
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าคุณนพดลก็ออกมาตอบโต้ครั้งใหญ่ว่าผม ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ พูดเท็จนะครับว่า เขาทำให้เกิดการกระทำความผิดต่อศาลรัฐธรรมนูญ มันเป็นแค่ตัวแถลงการร่วมตัวเขาไม่เคยกระทำความผิดเป็นต้นศาลฎีกาก็ตัดสินแล้วเป็นต้น ดังนั้นผมเนี่ยเป็นผู้ใส่ร้ายป้ายสีคุณนพดลนะครับ ผมก็ได้เขียนบทความชิ้นล่าสุดนะครับ เป็นบทความเป็นข้อๆ ก็เป็นบทความชิ้นสุดท้ายก่อนปี 2567 จะสิ้นสุดลงนะครับ ต่อไปเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เนื้อความเป็นอย่างนี้ครับ ข้อแรกก่อนเลยคุณนพดลพยายามจะอ้าง ก่อนที่จะพูดเรื่อง MOU 2544 เขาจะค้างคาใจเรื่องปราสาทพระวิหารมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะดูเหมือนว่าเขาจะพยายามอ้างเรื่องคำพิพากษาศาลฎีกาทั้งที่ทุกวันนี้ ไม่ค่อยมีใครจะพูดถึงเรื่อง คดีปราสาทพระวิหารกันแล้ว เพราะมันจบสิ้นนานแล้ว
ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่พูดเรื่อง MOU 2544 เขาก็จะโยงเรื่องนี้ทุกครั้งนะครับ เพื่อหาความดีใส่ตัวเองเป็นหลักนะครับ
อืม
ผมก็เรียนให้ทราบว่าคุณนพดลตอบว่า ในกรณีที่เขาลงนามในแถลงการร่วมเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2551 ในการที่ผมเขียนบทว่าในการยกปราสาทพระวิหารให้เป็นฝ่ายของฝ่ายกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียว และมีพื้นที่โดยรอบด้วยแผ่นดินนะครับ คุณนพดลเถียงว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเพราะว่าปราสาทพระวิหารของประเทศไทยนั้น ได้ถูกตัดสินโดยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกเมื่อปี 2505 เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตกเป็นของกัมพูชา ดังนั้นการที่คุณนพดลจะไปลงนามในแถลงการร่วมเพื่อยกปราสาทพระวิหาร ให้เป็นของกัมพูชาซ้ำจึงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเป็นของกัมพูชาอยู่แล้วนะครับ
อืม
สำหรับประการนี้คุณนพดลกล่าวหาว่าผมนั้นใส่ร้ายป้ายสีนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเขียนบทความทบทวนความทรงจำให้ทราบว่าการพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณนพดลปัทมะแม้จะผ่านเวลามา 16 ปีแล้วนับตั้งแต่ปี 2551 จนป่านนี้ยังไม่ตระหนักเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่า
อืม
ในความเป็นจริงแล้วเรียนให้ทราบว่า ในวันที่เราสูญเสียปราสาทพระวิหารในศาลโลกเมื่อปี 2505 ซึ่งประมาณกลางเดือนมิถุนายน 2505 นะครับ 6 กรกฎาคม 2505 เนี่ย ปรากฏว่าคุณถนัดคอมัน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในเวลาตอนนั้น ได้ขอฉันทานุมัตินะครับจากคณะรัฐมนตรีของประเทศไทย ทำหนังสือ สงวนหรือว่าข้อสงวนสิทธิ์ของประเทศไทย ที่จะทวงคืนปราสาทพระวิหารในวันข้างหน้า แม้ว่าประเทศไทยจะยอมปฏิบัติตามในวันนั้น แต่หนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือว่าหากมีสิทธิ์ในวันใดข้างหน้าเราจะขอทวงคืนปราสาทพระวิหาร
อืม
การที่ประเทศไทยทำหนังสือฉบับนี้ไปแปลว่า เราแม้จะน้อมรับต่อคำพิพากษาแต่เราไม่เห็นด้วย ในนามรัฐบาลของราชอาณาจักรไทย
ค่ะ
ซึ่งข้อความนี้มันก็คงจะคงดำรงอยู่ในปัจจุบัน ก่อนที่คุณนพดลปัทมะจะไม่ตระหนักว่าหนังสือฉบับนั้นคือข้อสงวนแบบไม่มีกำหนดระยะเวลา และเป็นตลอดไปถ้าเรามีสิทธิ์และจะมีโอกาส คุณนพดลกลับไม่ยี่ระกับเรื่องนั้นกลับบอกว่าเมื่อเป็นของกัมพูชาจะเป็นมรดกโลกของกัมพูชาฝ่ายเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร นั่นคือประการที่หนึ่งนะครับ
อืม
ประการที่สองก็คือว่า ตัวปราสาทพระวิหารนอกจากข้อแรกที่มีการถกเถียงกันแล้ว ต้องอย่าลืมว่าปราสาทพระวิหารจะขึ้นทะเบียนมรดกโลกได้นั้นเนี่ย จะอาศัยเฉพาะตัวปราสาทอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องอาศัยแผ่นดินด้วยครับ
ค่ะ
ทั้งตัวรอบปราสาท พื้นที่พัฒนา และพื้นที่กันชน ซึ่งตรงนี้แหละครับมันไม่ใช่แค่ใต้หน้าผาของประเทศกัมพูชาเท่านั้น แต่มันเขียนลักษณะแผนที่รวมถึงแผ่นดินไทยเอาไว้ด้วย ในแถลงการร่วมที่ยกให้เป็นทะเบียนปราสาทพระวิหารของกัมพูชาฝ่ายเดียว
ค่ะ
ซึ่งผมย้ำว่าเมื่อเป็นเช่นนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่า สถานการณ์มันไกลไปไกลกว่าตัวปราสาทพระวิหาร และเรื่องนี้มันควรจะยุติได้แล้ว ที่คุณนพดลไม่ควรจะเอาดีใส่ตัวได้เลย นะครับเพราะว่าคุณนพดลได้ลงนามในแถลงการร่วมฉบับนี้ แล้วปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัยเอาไว้ว่าการลงนามในแถลงการร่วมเช่นนี้ การแถลงการร่วมที่มีลักษณะแผนผังแผนที่เช่นนี้เนี่ย สุ่มเสี่ยงต่อการถูกอ้าง ต่อกัมพูชา ว่าประเทศไทยได้ยอมรับการสูญเสียแผ่นดินไปด้วย นะครับหรือสุ่มเสี่ยงจะเป็นของกัมพูชาในอนาคตต่อไปด้วย ผมก็ย้ำว่า คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่ยุติและสิ้นสุดอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่สามารถจะแปลเป็นอย่างอื่นได้ คุณนพดล ปัทมะจึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คนแรกของประเทศไทยที่กระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ เรื่องดินแดน แม้ว่าคุณนพดลจะอ้างว่าศาลฎีกาตัดสินให้คุณนพดลไม่ผิด แต่นั่นก็เป็นคนละเรื่องกับการบอกไม่ได้บอกว่าคุณนพดล ไม่ได้กระทำความผิดรัฐธรรมนูญนะครับคุณนพดลเพียงแค่ศาลฎีกาตัดสินว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยง ในการนำเรื่องแถลงการร่วมไทยกัมพูชาเข้าสู่สภา ขอย้ำว่า ตอนนั้นศาลตัดสินว่าที่คุณนพดลกระทำความผิด ที่ไม่นำเข้าสู่กระบวนการในชั้นรัฐสภานั้นเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ แต่การที่ไม่ได้นำเข้าสู่สภานั้นศาลเห็นว่าคุณนพดลเพียงแค่ไม่เจตนาหลีกเลี่ยง
อืม
ในการนำเข้าสู่สภาเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้น เพียงแค่ว่าคุณนพดลไม่ได้กระทำความผิดอาญาแต่ไม่ได้แปลว่าคุณนพดลไม่กระทำความผิดต่อรัฐธรรมนูญนะครับ มันเป็นคนละเรื่องครับ
ค่ะ
และถ้าในเนื้อความของพิพากษาศาลฎีกาตอนนั้นเนี่ย ก็เพียงเพราะว่า คุณนพดลอ้างว่าเขาได้ทำตามคำแนะนำที่ปรึกษาที่ดีและเชื่อมั่นก็คือกรมสนธิสัญญาและกรมแผนที่ทหารเห็นว่าจะกระทำได้เขาก็เลยทำศาลก็เลยเห็นว่าเขาไม่มีเจตนา เห็นไหมครับจะอ้างเรื่องการเชื่อกรมสนธิสัญญา
อืม
แต่อย่าลืมว่า วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ เราประเทศไทยได้ยึดมั่นและเชื่อมั่นกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่ปี 2505 และเราเกิดได้อะไรมาครับ เราสูญเสียปราสาทพระวิหารไปแล้ว1ครั้งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
บรรพบุรุษของเราคนรุ่นนั้นเขาก็ได้ทำการแก้ไขหลีกเลี่ยง สถานการณ์ที่เพลี่ยงพล้ำเช่นนั้นด้วยการยื่นหนังสือข้อสงวนตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม 2505 ว่าในการข้างหน้าถ้ามีกฎหมายที่มีความชอบธรรม เราขอสงวนที่จะทวงคืนปราสาทพระวิหารกลับคืนมา แล้วไงครับ 2505 ผ่านไป ปี 2551 ประเทศไทยก็ได้เข้าสู่กระบวนการ ที่มีการลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชาที่ฝ่ายไทยกระทำผิดรัฐธรรมนูญของฝ่ายไทย ด้วยคุณที่นพดลด้วยที่คุณนพดลปัทมะไปเชื่อกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศที่พร้อมจะให้ความร่วมมือต่อรัฐบาลถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็2เหตุการณ์แล้ว
ใช่ครับ
ข้อที่3และผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ในที่สุด คนไทยด้วยกันเองนี่แหละครับ ถอยร่น จากตัวปราสาทพระวิหาร ด้านบนค่อยๆลงมาจากยอดเขาค่อยๆล่นรั้วออกมาเป็นตีนเขา ปล่อยให้กัมพูชาสร้างตลาดสร้างวัดเอาถนนจากด้านล่างตีนหน้าผาขึ้นมาล้อมเข้ามาในฝ่ายไทยชูธงกัมพูชาล่นรั้วลงมาด้วยการจ่ายส่วยทหารไทยนี่แหละครับ
โอ้โห
จนกระทั่งมีชุมชนของกัมพูชาอยู่เต็มพื้นที่
อ๋อ
ในพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารจากเดิมเสียตัวปราสาทมากลายเป็นเสียทางกายภาพแล้วก็รุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆ และพอปะทะแล้วเป็นไงครับเขาก็นำขึ้นตีความศาลโลกในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแหละครับบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะไปยอมรับอำนาจศาลโลกเพราะเป็นศาลที่อยุติธรรมตั้งแต่ปี 2505 แล้ว
ครับ
กลับไปขึ้นได้ยังไง ปรากฏว่า ไม่มีใครฟังนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็จะพูดอย่างนี้ครับไม่มีใครเก่งกฎหมายระหว่างประเทศเท่ากับกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
เหตุการณ์ดำเนินต่อมาจนถึงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่เปลี่ยนคณะกรรมการต่อสู้คดีความและไปสู้ในชั้นศาลโลกและเป็นไงครับ จากเดิมเสียแค่ตัวปราสาท คราวนี้เสียพื้นที่รอบๆหนักกว่าเดิม กี่ครั้งแล้วครับ3 ครั้งเท่าที่ผมนับได้ตอนนี้แล้ว
ครับ
1กระทำเสียตัวปราสาทพระวิหารปี 2505 2กระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ 3กัมพูชาขึ้นทะเบียนมรดกโลกสำเร็จ และนำพื้นที่รอบของไทยไปเป็นมรดกโลกของฝั่งกัมพูชาด้วย และ4เสียพื้นที่รอบในตัวปราสาทพระวิหารในปี 2556 ซ้ำอีก ผมก็เลยถามว่า ทำอย่างนี้แล้วจะยังตั้งคำถามยังมีหน้ามาตั้งคำถามอีกว่า จะให้เชื่อกรมสนธิสัญญาหรือเชื่อนายสนธิลิ้มทองกุลและคณะ ผมก็ต้องตอบแล้วครับว่า กรมสนธิสัญญาและรัฐบาลต้องฟังประชาชนมากขึ้น เพราะการที่เราเคารพและเราเชื่อถือกรมสนธิสัญญาที่ผ่านมา
อืม
เราก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
อืม
และผมอยากจะบอกให้ทราบว่าสถานการณ์การรุกล้ำแผ่นดินไทยของเขาพระวิหารเนี่ย กำลังจะซ้ำรอย MOU
อืม
2544 นะครับ ตรงที่ว่าประการที่1 MOU 2544 เรามีเส้นมัธยะซึ่งเป็นเส้นที่ประกาศโดยพระบรมราชโองการสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2516 เขาเรียกว่าเส้นมัธยะถูกไหมครับเป็นเส้นกลาง
ค่ะ
ครับ
ในขณะที่ในปี 2505 ที่เราสูญเสียปราสาทพระวิหาร เรามีสันปันน้ำยอดหน้าผาของฝั่งไทยอะครับเป็นยอดเลย เห็นชัดเจนว่าเป็นหน้าผาเป้ยตาดีปราสาทพระวิหารอยู่บนนั้นมันเป็นเขตแดนตามธรรมชาติตามแนวสันปันน้ำ เรายังแพ้แผนที่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแผนที่ที่อยุติธรรมที่สุด มารอบนี้ เราไปดันเขียนแผนที่แนบท้าย MOU 2544 ให้เลือกระหว่างเส้นของฝ่ายไทยคือเส้นมัธยะซึ่งแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดและเกาะกง ซึ่งเป็นหลักการที่ยุติธรรมที่สุดมากลายเป็นให้เลือกระหว่างเส้นของกัมพูชาที่ลากเส้นไหลทวีปลักษณะประชิดเกาะกูดลุกล้ำน่านน้ำทะเลภายในของประเทศไทยลุกล้ำ12 ไมล์ทะเลรอบเกาะกูด รุกล้ำไปถึงเขตเศรษฐกิจจำเพาะรุกล้ำแม้กระทั่งเขตต่อเนื่องของ ราชอาณาจักรไทยรอบเกาะกูด เราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เลือกแบบนี้สองเส้นได้อย่างไร นะครับขนาดพื้นที่ตอนนู้นตอนเขาพระวิหารเรามีหน้าผาแท้ๆเรายังแพ้ศาลโลกได้เลย
อืม ครับ
มาตอนนี้ เราให้มีสองเส้นอยู่ ในน้ำนะครับด้านหนึ่งเป็นเส้นของฝั่งไทยอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นของกัมพูชา สิ่งที่ผมได้ตั้งข้อสังเกตในประเด็นนี้นะครับทำให้เห็นว่า เส้นของกัมพูชา มันเป็นเส้นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แต่ผมจะเรียนให้ทราบว่า ในพระบรมราชโองการสมัยปี 2516 ได้กำหนดเอาไว้ว่า ถ้าในการข้างหน้าประเทศซึ่งประชิดติดกันหรือมี พื้นที่ที่มีชายฝั่งตรงกันข้ามกันในทะเลอ่าวไทยนั้น ให้ใช้กฎหมาย ให้คำนึงกฎหมายทะเลที่กรุงเจนีวากำหนดว่าด้วยทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องปีค.ศ. 1958 เขากำหนดเอาไว้อย่างนี้นะครับข้อ 12 ฟังให้ดีนะครับ
ครับ
ในข้อ 12 ของกฎหมายกรุงเจนีวาว่าด้วยทะเลนะครับเมื่อปี 1958 เขากำหนดว่า ประเทศซึ่ง ประชิดกัน และมีชายฝั่งตรงกันข้ามกันหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสองประเทศจะมีทะเลอาณาเขตรุกล้ำเกินเส้นมัธยะไม่ได้ หลักการเป็นอย่างนี้นะครับเส้นมัธยะคือเส้นที่เราลากเส้นจากหลักเขตที่73มาแบ่งครึ่งมุมเกาะกูดและเกาะกงในทุกวันนี้แหละครับ
ครับ
เส้นนี้ถูกกำหนดโดยสนธิสัญญากรุงเจนีวาว่า ถ้าไม่ตกลงเป็นอย่างอื่นผมขอย้ำนะครับถ้าไม่ตกลงเป็นอย่างอื่น ถ้าไม่มีเส้นเขตแดนอื่น ไม่มีสิทธิทางประวัติศาสตร์ กฎหมายเขียนว่าให้ยึดเส้นมัธยะ เป็นเส้นหลักเส้นเดียว ผมถามว่า ถ้าไม่มี MOU ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็แปลว่าเราต้องยึดหลักเส้นมัธยะใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เมื่อเส้นหลักมัธยะก็เป็นเส้นไปเป็นไปตามพระบรมราชโองการแบ่งครึ่งระหว่างไทยกัมพูชาที่เกาะกูดเกาะกง เป็นที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระบรมราชโองการประกาศเส้นไหล่ทวีปเอาไว้ทุกประการ แต่การที่มี MOU เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
ครับ
มันทำให้เกิดการตีความได้สองเส้น
อืม
เพราะสนธิสัญญาข้อเดียวกันบอกว่าถ้าไม่ตกลงเป็นอย่างอื่นให้เป็นเส้นมัธยะ
ครับ
แต่ MOU 2544 ทำให้มีการตกลงเป็นอย่างอื่น
เออใช่ครับ
อืม
ตกลงเป็นอย่างอื่นจากหนึ่งเส้น ที่เป็นของไทยตามสนธิสัญญากลายเป็นเส้นใดเส้นหนึ่ง ในระหว่างนี้ระหว่างกัมพูชากับเส้นฝ่ายไทยมีสองเส้นเกิดขึ้นให้เลือกและตกลงกัน
อืม
เอาละครับ ปัญหาก็คือว่า ข้อพิพาทถ้าไม่เกิดขึ้นก็แล้วไป แค่นี้เราก็สูญเสียอะไรมากแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ข้อพิพาท ก็ถูกกำหนดเอาไว้ว่าให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลกฎหมายทะเลเป็นผู้ตัดสินหรืออนุญาโตก็คือให้ชาติอื่นตัดสิน
ครับ
เรากำลังซ้ำรอยปราสาทพระวิหารหรือไม่
ใช่เลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นของกัมพูชานั้นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นเส้นที่ลากไหล่ทวีปมาจากหลักเขตที่
อืม
13 ประชิดเกาะกูดด้านทิศตะวันออกอย่างชัดเจน ครอบเป็นตัวยูและวกกลับไปด้านทิศตะวันตก ยิงเข้าไปในอ่าวไทย ลึกเข้าไปในอ่าวไทย
ใช่
ดังที่เขาขีดอยู่ในขณะนั้นเนี่ย มันเป็นเส้นที่อาจถูกตีความว่าประเทศไทยไม่ปฏิเสธสิทธิทางประวัติศาสตร์ของกัมพูชาหรือไม่
อืม
เพราะการที่ขีดเส้นนี้กัมพูชาอ้างว่ามันเป็นแผนที่แนบท้ายของสนธิสัญญาระหว่างสยามฝรั่งเศสเมื่อปี
อืม
1907 ว่า มีเส้นเล็งในแผนที่ระหว่างยอดสูงสุดของเกาะกูดเพื่อหาชายฝั่งระหว่างไทยกัมพูชาเป็นหลักเขตที่ 73 ในเส้นที่ขีดตรงนั้นเนี่ยเขาตีความกัมพูชาตีความว่ามันคือไหล่ทวีปทุกวันนี้
อืม
ของฝั่งไทยบอกว่ามันไม่ใช่เส้นเขตแดนเพราะมันเขียนชัดเจนว่าเป็นเส้นเล็งไม่ใช่เส้นเขตแดนเป็นการเส้นเล็งเพื่อหาหลักเขตทางบกเท่านั้น แต่การที่เรา พลั้งเผลอโดยไม่ระมัดระวังเส้น MOU ลงไปมันเท่ากับกัมพูชากำลังจะบอกว่าฝ่ายไทยไม่ปฏิเสธแล้ว
ใช่
ขอย้ำว่าไม่ปฏิเสธไม่ใช่แค่ไม่ยอมรับนะครับไม่ปฏิเสธแล้วว่าเส้นเล็งนั้นกลายเป็นเส้นเขตแดนของกัมพูชาประเภทหนึ่ง
อืม
ที่เรียกว่าเส้นไหล่ทวีปเอาละครับทีนี้ มันก็เกิดการตีความในชั้นศาลโลกได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดขึ้นศาลโลกอีก
ใช่ครับ อืม
และเราก็จะแพ้อีกนะครับ
แน่นอนครับ
ทีนี้
อืม
เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วจากเดิมเทียบถ้าไม่มีข้อตกลงเป็นอย่างอื่นจะต้องยึดหลักเส้นมัธยะก็เป็นเส้นฝ่ายไทยเท่านั้นมาวันนี้เรากลายเป็นจะเพลี่ยงพล้ำเข้าสู่สถานการณ์ให้เลือกระหว่างเส้นกัมพูชาจากเส้นเล็งกลายเป็นเส้นไหลทวีปและรุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยเดิมพันนี้สูงมากนะครับ
ครับ
ก็เหลืออีกข้อถัดไปคือข้อพิพาทว่าจะสร้างเงื่อนไขนี้ให้เกิดพิพาทยังไงเหมือนกับกรณีปราสาทพระวิหารเพราะอะไรครับ ตอนปราสาทพระวิหารเรามีหน้าผาแท้ๆไปแพ้แผนที่เพียงแค่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
รอบนี้เราก็มีเส้นมัธยะในทะเล แต่คราวนี้มีแผนที่ที่แนบ MOU ว่าให้เลือกเอาระหว่างเส้นกัมพูชาหรือเลือกเส้นฝ่ายไทยอยู่ช่วงระหว่างนี้ให้เลือก ซ้ำกันแล้วนะครับเรื่องแผนที่
ครับ ครับ
กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติและตรงไปตรงมามากที่สุดเหลือประการถัดมาคือข้อพิพาท กัมพูชาสร้างเงื่อนไขพิพาทให้กับทหารขายชาตินะครับ ได้ดำเนินการสร้างชุมชนสร้างวัดสร้างตลาดแล้วก็จ่ายส่วยสร้างถนนเข้ามาในประเทศไทยประเทศไทยทำอะไรไม่ได้จนมีคนบางกลุ่มไปประท้วงประท้วงเสร็จก็มาโทษคนไทยว่าไปสร้างความวุ่นวายคนไทยตีกันเพราะไม่อยากสร้างความวุ่นวายแถวนั้นสุดท้าย ในที่สุดถ้าไม่เสียทางกายภาพก็เสียในศาลโลกครับเพราะสุดท้ายกัมพูชานำขึ้นศาลโลกทันที
ใช่ครับ อืม
และตอนนี้ข้อพิพาทมันอยู่ตรงไหนของฝั่งกัมพูชาที่เขาสร้างมาแล้ว
อืม
หนึ่งเขาสร้างท่าเรือเพิ่มเติมที่เกาะปงครับ
อืม
อืม
เพราะว่าใน UN Clause 1982 ที่ฝ่ายไทยหรือกฎหมายทะเลสากลที่ฝ่ายไทยยึดถืออยู่ในขณะนี้ในปี 1982 เขากำหนดเอาไว้ว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆที่เป็นส่วนหนึ่งของท่าเรือให้เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของชายฝั่งนับเป็นเส้นฐานตรงที่จะลากขึ้นมาได้เขาสร้างท่าเรือขยายเข้ามาในทะเลทันทีเลยครับกัมพูชา
อืม อืม
และการที่มันลากขึ้นมาเนี่ยมันสร้างพื้นที่เหมือนสะพานยาวเลยนะครับ
อ่า
ใกล้ๆหลักเขตที่13เพื่อเปลี่ยนเส้นมุมแบ่งครึ่งมุมของเส้นมัธยะใหม่ให้ใกล้เคียงเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชามากขึ้นไปอีกตอนนี้
อืม
อืมอืม
และฝ่ายทำอะไรครับฝ่ายไทยทำอะไรครับประท้วงด้วยกระดาษเหมือนเดิมเหมือนเขาพระวิหารเหมือนปราสาทพระวิหารเหมือนเดิมทุกอย่างทำเหมือนเดิม
โอ้ ฮะ อา
นี่คือการสร้างข้อพิพาทเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
จนกว่าจะฝ่ายไทยจะทนไม่ได้
อื
นะครับ
ม
ประการที่สองก็เหลือเงื่อนไขที่สองใช่ไหมครับ คือข้อพิพาทในการปะทะกัน ถามว่ากัมพูชาทำอะไร ก่อนหน้านี้ก็เห็นได้ว่าฮุนมาเน็ตประกาศว่าเขาอาจจะเคลื่อนกองทัพเรือมาประชิด หรือสร้างเงื่อนไขทำให้เกิดการปะทะเพื่อนำ ขึ้นสู่เวทีศาลโลกรวมถึงฝ่ายค้านกัมพูชาด้วยถ้าทุกคนติดตามข่าวนี้นะครับ ก็คงจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่แนบเนียนที่สุด ที่วันนี้เราอาจจะไม่รู้ตัว ว่า ทิศใต้จากยอดสูงสุดของเกาะกูดลงมา ได้เกิดชุมชนกัมพูชาเกิดขึ้นที่เกาะกูดแล้วครับ
อืม
อืม
ผมเนี่ยเพิ่งมาทราบเมื่อก่อนปีใหม่ ว่าชุมชนนี้ นะครับ เปรียบเสมือนเป็นแคมป์คนงานแต่บังเอิญเหลือเกินนะครับว่าแคมป์คนงานนี้มีคนพักอยู่ทั้งหมด20ครัวเรือนแล้ว
อืม
มีคนสร้างสาธารณูปโภคไปดำเนินการให้อ้างว่าเป็นแคมป์คนงาน แต่รวมตัวกันด้านทิศใต้ของเกาะกูดนับจากยอดสูงสุดของเกาะกูด หลายท่านอาจจะคิดว่ามันก็แค่บังเอิญแค่แคมป์คนงาน ลองกลับมาคิดที่ตลาดชุมชนกัมพูชาบ้างนะครับ ว่าเขาค่อยๆขยายจาก20ครัวเรือน ผ่านไปหลายปีเป็น100ครัวเรือนแล้วท่านทำยังไงครับ
อืมใช่ครับ
เมื่อถึงเวลาจุดนั้น ถ้าเราจะมีแคมป์คนงานฝ่ายความมั่นคงจะต้องคิดให้มากกว่านี้ ถ้าเป็นและเห็นว่ามีความจำเป็นต้องมีแคมป์คนงานเฉพาะชุมชนเขมรกลุ่มเดียว เราต้องคิดให้มากครับเพราะเป็นพื้นที่เปราะบาง ถ้าเป็นผมผมจะไม่ยอมให้สร้าง บนทิศใต้ของเกาะกูดได้เลยครับ เพราะมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะ
อืม
หรือการยึดครองหรือเหตุอ้างในการขึ้นข้อพิพาทในอนาคตได้แต่เราก็ปล่อยใช่ไหมครับในวันนี้
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ ปรากฏว่ามันก็เริ่มเกิดเหตุพอผมเริ่มทวงถามคนในหลายๆคนที่พื้นที่นั้นเขาก็ไม่กล้าพูดกับผมทางโทรศัพท์เกรงว่ารัฐบาลจะโกรธเขาบ้าง
อืม
จะเกิดความวุ่นวายจะสูญเสียการท่องเที่ยวในพื้นที่แถวนั้นบ้างผมบอกให้ได้เลยครับว่า นี่คือการนับหนึ่งที่ฝ่ายไทยหรือคนไทยไม่ช่วยกันตัดไฟเสียแต่ต้นลมตั้งแต่วันแรกๆวันที่กัมพูชายึดปราสาทพระวิหารก็แบบเดียวกันครับ จากชุมชนเล็กๆปล่อยให้เป็นชุมชนใหญ่ๆจนประชาชนทนไม่ได้ประชาชนฝ่ายไทยที่ไปทวงคืนก็ถูกปะทะโดยชาวบ้านของฝ่ายไทยเพราะเกรงว่าจะเกิดสงครามแล้วในที่สุดก็รุกล้ำขึ้นมาเรื่อยๆให้คนไทยฆ่ากันเอง
อืม
ทะเลาะกันเองและพอฝ่ายไทยใช้ทหารในกำลังต้องใช้กำลังทหาร เพื่อผลักดันออกไปในชุมชนที่เยอะแล้วเรื่องมันก็จะใหญ่ไปจนถึงเวทีศาลโลก
อืม
อืม
แต่เรากำลังจะไม่ตัดไฟเสียแต่ต้นลมในวันนี้ด้วยการนิ่งเฉยและบอกว่าเป็นเรื่องปกติผมจะบอกให้ว่า มันไม่ปกติตรงไหนรู้ไหมครับ
ครับ
ค่ะตรงไหนคะ
ผมไป search ใน Google Map นะครับ
อื ม ค่ะ
Google Earth อะครับเพื่อดูวิวัฒนาการของการสร้างท่าเรือ
ครับ อืม
โอ
ผมพบ้ว่าการสร้างท่าเรือที่ยื่นมาในอ่าวไทยย้อนหลังไป เขาเริ่มสร้าง ตั้งแต่ปี 2001 ครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
คือหลังจากเราลงนามใน MOU เขาก็ค่อยๆสร้างทันที
อืม
แปลว่าเขาต้องเล็งเห็นเลยว่า MOU 2544 จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เขาชนะในเวทีศาลโลกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราต่างหากแหละที่ถามมานั่งตั้งคำถามว่าคนอย่างนายสนธิและกระทรวงการต่างประเทศใครจะน่าเชื่อถือกว่ากัน
อืม
ผมบอกว่าผมไว้ใจกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่ากลยุทธ์ของรัฐบาลกัมพูชา เขาเคลื่อนไหวทั้งทางความมั่นคงภายใน
อืม
อืม
ทั้งการทูตระหว่างประเทศผลประโยชน์ระหว่างประเทศและรองรับเอาไว้ในการทหารด้วยในคราวเดียวกัน
อืม
แล้วเราทำยังไงครับของฝ่ายไทยมีแต่บอกว่าประชาชนคลั่งชาติ
อืม
อืม
ประชาชนคิดมากรัฐบาลยังไม่ได้คิดอะไร เราทำหนังสือประท้วงไปแล้วมีแค่นี้ครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ซ้ำๆแบบเดิมๆที่เราแพ้มาแล้ว
อืม
ในปราสาทพระวิหารและพื้นที่โดยรอบและมรดกโลก มันน่าอเนจอนาถใจแค่ไหนนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศ ที่มีความเจริญก้าวหน้า เป็นประเทศที่มีเอกราชและเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่ากัมพูชาทั้งแผ่นดินทั้งในทะเลทั้งประชากร การศึกษาของเราก็มีคนที่มีความรู้ความสามารถมากมาย เราไม่อายบ้างเหรอครับที่เราแพ้เขมรต่อเนื่อง3
อืม
ยก 4 ยกแล้วยังป่านี้ยังบอก ยังมีหน้ามาถามว่าจะเชื่อภาคประชาชนหรือเชื่อกรมสนธิสัญญาดี ผมว่าคุณนพดลปัทมะนี่แหละครับ ยังไม่เข้าใจในบริบทของการต่อสู้เพื่อเอาดินแดนและทรัพยากรของกัมพูชา ลองคิดดูนะครับ งานเที่ยวนี้ พื้นที่ในอ่าวไทยมันเดิมพัน10 ล้านล้านบาทนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้น
ครับ
ลำพังสมมติว่าเขาจ่ายส่วยระดับที่คนไทยยอมรับกันระดับแค่10-20 ล้านต่อเดือนผมจะบอกว่า มันเป็นเรื่องที่มูลค่าต่างกันอย่างมโหฬารมหาศาลอย่างสิ้นเชิงถูกต้องใช่ไหมครับแต่คนไทยแหละครับ
ครับ อืม
จะปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต่อไปหรือไม่ นะครับ ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมจำเป็นต้องตอบคุณนพดล
อืม
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่า ก็เพราะว่าคุณพูดฝ่ายเดียวไงคุณจะพูดอะไรก็ได้ผมก็โต้ไปฝ่ายเดียวในฐานะที่คุณไม่ยอมขึ้นเวทีสาธารณะ
ใช่ อืม
ผมเลยบอกว่าถ้าคุณนพดลแน่ใจก็ไปบอกรัฐบาลเลยครับ
อืม
ว่ารัฐบาลไทยพร้อมจัดเวทีสาธารณะ
อืม
ผมจะขึ้นโต้ไปเองครับกับคุณนพดลเวทีนั้นแล้วให้ประชาชนฟังพร้อมกัน
อืม
แล้วก็จะรู้ครับว่าใครพูดจริงและใครพูดเท็จ
อืม
ครับ
และถึงตอนนั้นประชาชนเขาจะคิดได้เองครับว่าควรจะเชื่อประชาชน หรือเชื่อสสหรือจะเชื่อสสอย่างคุณนพดลปัทมะ
อืม
หรือเชื่อพรรคเพื่อไทย
อืม
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศผมว่าตอนนั้นประชาชนจะตื่นรู้แล้วก็จะรู้ตัดสินได้ในท้ายที่สุดว่า คนธรรมดาอย่างผมธรรมดานายปานเทพ พัวพันธ์ธรรมดาเนี่ย จะมีความรู้หรือสิ่งที่ต่อสู้ ความคิดกับกรมสนธิสัญญาอย่างมีเหตุผลหรือไม่ถ้าผมพูดไม่ดีประชาชนก็ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่ถ้ากรมสนธิสัญญาพูดไม่ดีและประชาชนเชื่อผมมากกว่ารัฐบาลจะฟังพวกผมไหมล่ะครับ
อืม
นี่แหละครับคือประเด็นครับ
ค่ะ
โอ้โหผมเชื่อถืออาจารย์ปานเทพเลยครับแล้วผมจะไปฟังด้วยผมไม่เชื่อหรอกครับไอ้นักเรียนออกซฟอร์ดต้องเชื่อถ้าเพราะผมกดจบกฎหมายจากออกซฟอร์ดไม่มีใครสู้กูได้
ครับ ครับ
และไอ้ผู้มีบารมีเหนือระบบก็เสือกเป็นที่ปรึกษาเขมรด้วยไหลดอกเหลือเกิน
ใช่ ใช่
และไอ้พ่อไอ้บ้านี่บอกใครมาโต้ตอบแทนเดี๋ยวจะมีตำแหน่งตอบแทนให้อุ้ยตายตายตายฮะ
ใช่ครับ ครับ
สู้เลยครับอาจารย์สู้เลย
ครับผม
ช่อง
ครับ
13จะไปขยายให้เต็มที่เลยฟังอาจารย์แล้วยังของขึ้นเลยอยากจะด่าแต่ไม่กล้าออกทีวีเดี๋ยวมันปิดเรา
ครับผมครับ
แม่
ครับครับ
โอ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะ
้ ครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์
ได้ครับยินดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบพระคุณ
ครับผม
ค่
ครับ
ครับ
ะ
ครับ
สวัสดี
อันนี้เราไป ได้เลยนะอันนี้เตรียมไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะออกอีกหลายเที่ยวเลยเป็นเรื่องว่า MOU44 ประเทศไทย มีแต่เสีย
อืม
MOU 44 ประเทศไทยมีแต่เสียแล้วเอาที่อาจารย์ปานเทพเดี๋ยวไปเลยมาเล่นวันเสาร์อาทิตย์อีก ใส่แล้วยิงให้หมดเลยยิงตัดลงคลิปด้วยบอกไอ้บัฟฟาโลเอ้ยมึงทำไมถึงขนาดนี้วะ มันอย่างว่านะเรามีแต่คนแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ต้องอ้างว่าเชื่อมึงแต่เพราะมึงเก่งมึงเรียนออกฟอร์ดไม่เห็นอภิสิทธิ์เขาคุยเลย เขาเกิดที่โน่นด้วย
อืม <chuckles> นะ
น้องแอนจะคุยก็ไม่ไหวเพราะไปเกิดกลางทุ่งนา
<laughs> ค่ะวันนี้หมดเวลาลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ